นะครับเชิญนะฮะเข้ามา ใกล้ชิดประจิตดูการแสดงกันได้กับถุงเปล่าๆที่ไม่มีอะไร การแสดงในวันนี้มีด้วยกันมากมายหลายอย่างนะครับ จริงๆแล้วจะมีการแสดงชุดท้ายสุดที่ผมเคยนำไปแสดงที่ภูเก็ตนะฮะก็คือการ balancing เป็นมรดกของไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้เกือบครบทุกอย่าง เนื่องด้วยว่าทำไมถึงเอามาในแสดงในวันนี้เป็นวันแห่งความรักรักก็มีหลายอย่าง รักที่ผมจะมอบให้ในช่วงการแสดงก็คือการแสดง การเล่น balancing เป็นการรักอุปกรณ์รักคุณครูและก็รักในการแสดงนะครับ ขอ warm up สักเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ใส่มาอย่างนี้อันนี้มาเยอะ แล้วก็มาตรงนี้ จับจองที่นั่งได้นะครับยังเหลือที่นอนหลายมุมนะฮะ มุมนี้ก็ได้ครับแล้วก็ใส่มาอันนี้เรียกได้ทั้งวันนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ ตอนรอโชว์ชาร์จมาเต็มที่นะฮะ อ๋อหมดแล้ว อีกอัน โยน ขึ้นไปแล้วก็กลับมา อันนี้อยู่นิ้วตรงอื่นไม่ได้เพราะว่าเราอีกมือหนึ่ง ถืออยู่ไม่เป็นไรพูดไปแล้วก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมากมาย เริ่มการแสดงกันเลยเล็กๆแล้วกันนะ นี่คือ การแสดงที่เรียกว่าปากกาล่องหนดูนะฮะ ท่านที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับอันนี้เป็นการแสดง balance มายากลผสม balancing อีกแป๊บหนึ่งนะฮะขอ warm up สักเล็กน้อยมองที่ปากกาให้ดีนะครับปากกาจะค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง และ <laughs> อยู่บ้านก็เล่น <laughs> อะไรมาสวนลุมก็เล่น <laughs> ดูไม่ใช่แค่อ่อนลง1 2 3ปากกาก็จะหายไปได้ ไม่ได้พกมา <laughs> อันนั้นลองวิชาลองดูก่อนว่าท่านผู้ชมสนใจดูเมื่อสนใจดูปั๊บ จะแสดงชุดนี้นะครับเป็นการแสดงชุดพิเศษมากก่อนเริ่มต้น เรียกว่ามายากลการอัศจรรย์การทำให้กระดาษหนังสือพิมพ์คืนร่างหรือว่าต่อแต่บางทีนักมายากลเนี่ยเวลาที่เตรียมจะต้องเตรียมกระดาษหลายๆแผ่น ในวันนี้โอกาสก่อนจะเริ่ม ชอบเลขอะไรฮะ1 ถึง 5 4 5 5 5 5 5เขียนตรงนี้นะ ชอบเลขอะไรคุณ1 ถึง 10 1เลขอะไรครับ
3
เลขอะไรครับสักเลขนึง เลขอะไรก็ได้1 ถึง 9 9 ที่เขียนไว้เพื่อจะได้เห็นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขที่ท่านเขียนเลขที่ท่านเลือกอย่างแน่นอนนะครับ ท่านที่อยู่รอบนอกนะครับขอเชิญนะฮะการแสดงรอบนี้กำลังจะเริ่มแล้วแต่ก่อนอื่นขอ warm up สักเล็กน้อย ใครจับการแสดงชุดนี้ได้ผมชื่อ Alino นะครับใครจับได้จะได้ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับหนึ่งที่นั่ง เพราะว่า <laughs> วันนี้เด็กอายุไม่ถึง18ห้ามออกจากบ้านตอน4 ทุ่มนะฮะให้ออกก่อน กลับตอนไหนเขาไม่ได้บอกเขาบอกแต่ตอนออก ต้องฉีกด้วยกันทั้งหมด5 ชิ้นนะครับ 1 2 3ที่ฉีกเยอะๆเพราะว่ามันจะได้ซ่อนง่ายๆนะครับ ที่ต้องซ่อนง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวจะจับได้ครับ 1 2 3กระดาษจะค่อยๆเหมือนต่อกัน คนข้างหลังอย่าพูดนะครับ You don't say โอเค ดี
โดน โดนอะไรอะ
ไม่ต้องเถียงกันหรอกครับเดี๋ยวผมเล่นไปก็บอกไปด้วย ครับ เลขทั้งสี่ แล้วก็ ทางด้านนี้ 5139